Which is her origin. Generally, she is considered to be a celestial being. At Sikhoraphum Castle, there is a carving of an Apsorn on the doorpost, which is an important thing that attracts tourists to appreciate the beauty of Sikhoraphum Castle. Mostly they say that it's the most complete carving of an Apsorn in Thailand.
สะอางแม่งามยิ่ง มิ่งแก้วฟ้า ถวายร่ายบูชาพระอิศวร กรีดกรายกรย้อนย่ำค่ำใคร่ครวญ ยังอบอวลอุ่นชอบรอบปรางบัน จะร่วมร้องเสนาะเพลงบรรเลงร่วม ชฎาสวมสง่าองค์ทรงเสกสรร มาลัยร้อยปลายมือถือนิลปัตร มาพร้อมกันหลายองค์แม่นงนาง ประจำอยู่คู่ทิศสถิตมั่น การจะผันคืนผ่านวานมิสาง ปกปักปรางถนอมเฝ้าเท่าดวงมาร จะกี่การผันผ่านจันตะวัน ถวายสัตย์อารักษ์ปราสาทนี้ ให้ค่ำคืนย่ำมีที่ไพรสัณฑ์ จะเฝ้ารักพักอยู่คู่คืนจันทร์ กราบกรกันวันทาบารมี
ที่นี่ที่ไหน ทำไมเรามาอยู่ในชุดนี้ได้ ชุดนี้มันสวยมากๆ ฉันไม่เคยใส่ชุดที่สวยขนาดนี้มาก่อน จริง นี่มันบ้าไปแล้ว แล้วนั่นทำไมทุกคนแต่งตัวแบบนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่มันคืออะไร พวกคุณทำอะไรกับพวกเรา พาเรามาที่ไหนเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะครับ พวกคุณไม่ต้องตกใจไป ที่นี่คือภูมิเดิมที่พวกเราทุกคนในที่นี้เคยอยู่
สถานที่แห่งนี้ช่างงดงาม และอลังการเหลือเกิน ผิดแปลกไปกับที่ฉันเคยเห็น แต่ทุกอย่าง ณ ที่แห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เหมือนเดิม
หากจะย้อนไปถึงเมื่อคราวพุทธศตวรรษที่ 17 ปราสาทแห่งนี้ได้สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้น ปราสาทตั้งเด่นเป็นสง่า ปราสาทห้าองค์บนฐานเดียวกันที่ยกพื้นสูง มีสระน้ำล้อมเว้นทางเข้าออก ด้านตะวันออกและด้านตะวันตก มีปราสาทองค์กลางเป็นปรางประธาน มีปรางบริวารล้อมรอบอยู่ทั้งสี่ทิศ ก่อด้วยอิฐ หินทราย และศิลาแลง ปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ทุกคนมองขึ้นไปด้านบนนั่นสิ ศิวะนาฏราช อยู่เหนือเศียรเกียรติมุข ทรงฟ้อนรำเหนือหงส์แบก มีรูปพระคเนศ พระพรหม พระวิษณุ และพระนางอุมา อยู่ด้านล่างทรงบรรเลงดนตรี พร้อมด้วยเหล่าเทพฟ้อนรำ เสาประตูสลักเป็นลวดลายเทพธิดาและรูปทวารบาล ดาษดาไปด้วยลายกล้ามปูและพันพฤกษา
ประณีต งดงาม ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ขออำนาจบารมีแห่งพระศิวะเจ้า และเทพเจ้า ที่สถิตเสถียรในสถานศาสนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โปรดประทานความสุขสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ชั่วกัปชั่วกัลป์